ที่ผ่านมาเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนเรามักจะได้รับคำเตือนเรื่องของลมแดดหรือ Heat Stroke แต่วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับภาวะตัวร้อนเกินหรือ Hyperthermia ที่เป็นภาวะซึ่งอุณหภูมิร่างกายสูงกว่าระดับปกติเนื่องจากกลไกในการปรับอุณหภูมิร่างกายล้มเหลวจึงทำให้ความร้อนสะสมภายในร่างกายสุดท้ายแล้วเกิดความผิดปกติขึ้นซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะมีสาเหตุมาจากการทำกิจกรรมในสภาพอากาศที่ร้อนจัด หนึ่งในภาวะ hyperthermia ที่หลายคนรู้จักกันดีก็คือโรคลมแดดหรือ heat stroke นั่นเอง ภาวะตัวร้อนเกินมีด้วยกันหลายระยะ แต่ละระยะจะมีอาการและความรุนแรงที่แตกต่างกัน ถ้าหากเริ่มเห็นสัญญาณของ hyperthermia ก็ควรจะหาวิธีลดอุณหภูมิร่างกายเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้น สาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิด hyperthermia ปกติแล้วคนเรามีอุณหภูมิร่างกายเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งร่างกายจะมีกลไกในการรักษาระดับของอุณหภูมิเพื่อให้ระบบต่างๆทำงานได้เป็นปกติ ถ้าหากสภาพแวดล้อมหนาวเย็น ร่างกายก็จะสั่งให้ร่างกายสั่นเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย หากสภาพแวดล้อมร้อนกว่าอุณหภูมิร่างกาย ร่างกายก็จะเริ่มขับเหงื่อเพื่อทำให้ร่างกายเย็นลงโดยภาวะ hyperthermia นั้นเกิดจากการที่ร่างกายสัมผัสกับความร้อนอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดความร้อนสะสมและไม่สามารถระบายออกได้ทัน จนทำให้เกิดความผิดปกติขึ้น สาเหตุและปัจจัยต่อไปนี้อาจส่งผลทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นและทำให้เกิด hyperthermia การสัมผัสกับอากาศร้อน เช่นอุณหภูมิช่วงหน้าร้อน แสงแดด การเข้าห้องซาวน่า การอยู่ในสถานที่ที่อบอ้าวและไม่มีอากาศถ่ายเท การดื่มแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ซึ่งทำให้ปัสสาวะบ่อย โรคและปัญหาด้านสุขภาพ เช่นการใช้ยาขับปัสสาวะ หรือยาลดความดันโลหิต เป็นไข้ ภาวะความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคอ้วน โรคไทรอยด์ โรคเบาจืด โรคติดเชื้อที่บริเวณทางเดินหายใจส่วนบน โรคทางเดินอาหารอักเสบ โรคเบื่ออาหาร ภาวะโพแทสเซียมในเลือดต่ำ หรือเคยมีประวัติเป็นโรคลมแดดมาก่อน การทำกิจกรรมหรือทำงานท่ามกลางความร้อนและแสงแดด โดยเฉพาะบางอาชีพ เช่นนักกีฬา คนงานก่อสร้าง และเกษตรกรเป็นต้น ผู้สูงอายุเนื่องจากการทำงานของร่างกายลดลง รวมถึงการขับเหงื่อและการไหลเวียนเลือด เด็ก เนื่องจากเด็กมักชื่นชอบวิ่งเล่นท่ามกลางแสงแดด และไม่สามารถรับรู้ถึงความผิดปกติของร่างกายได้ อีกทั้งระบบการขับเหงื่อในเด็กอาจยังพัฒนาไม่สมบูรณ์ จึงเสี่ยงต่อการเกิดภาวะ hyperthermia หากปัจจัยเหล่านี้เกิดขึ้นร่วมกัน ยิ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงของ hyperthermia และภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายมากขึ้น ไฮเปอร์เทอร์เมียและไข้แตกต่างกันอย่างไร ไฮเปอร์เทอร์เมียและอาการไข้มีความคล้ายกัน แต่ไม่ใช่อย่างเดียวกัน เพราะอาการไข้เกิดจากกลไกของระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย ตอบสนองต่อการติดเชื้อด้วยการเพิ่มอุณหภูมิร่างกาย เพื่อกำจัดเชื้อโรค ส่วนไฮเปอร์เทอร์เมียเกิดจากการสะสมความร้อนจากสภาพแวดล้อมภายนอก และปัจจัยภายในร่างกาย โดยที่ร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนออกได้ทัน หรือกลไกในการระบายความร้อนทำงานได้น้อยลงอย่างการขับเหงื่อ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าความผิดปกติทั้งสองอย่างมีสาเหตุที่แตกต่างกัน ทำให้การรักษาแตกต่างกันไปด้วย ภาวะและระดับความรุนแรงของไฮเปอร์เทอร์เมีย ภาวะตัวร้อนเกินแบ่งได้ในหลายระดับ แต่ละระดับมีความรุนแรงไม่เท่ากัน และอาการจะมีทั้งคล้ายและแตกต่างกันดังนี้ค่ะ ไฮเปอร์เทอร์เมียระดับไม่รุนแรงถึงรุนแรงปานกลาง ภาวะตัวร้อนเกินในระดับนี้เป็นขั้นเริ่มต้น อาการทั่วไปอาจสร้างความไม่สบายตัว หรือทำให้รู้สึกเจ็บป่วย แต่ยังไม่เป็นอันตรายร้ายแรง สิ่งที่สำคัญคือการสังเกตอาการ เพราะถ้าหากเกิดอาการในระยะนี้ควรจะหยุดพักเพื่อให้ร่างกายได้ระบายความร้อน ซึ่งอาจช่วยป้องกันการเกิดไฮเปอร์เทอร์เมียในระดับรุนแรงได้ตัวอย่างภาวะตัวร้อนเกินระดับไม่รุนแรงถึงระดับปานกลาง เช่น ภาวะความเครียดจากความร้อน เป็นภาวะแรกเริ่มของไฮเปอร์เทอร์เมียที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายเริ่มจะสูญเสียกลไกในการขับเหงื่อและความร้อน โดยภาวะความเครียดจากความร้อนอาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายตัว รู้สึกเครียด เวียนหัว คลื่นไส้ กระหายน้ำ และปวดหัวได้ ภาวะเหนื่อยล้าจากความร้อนอาจเกิดขึ้นเมื่อร่างกายและจิตใจเกิดความเครียด ขณะอยู่ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดเป็นเวลานาน มักเกิดกับผู้ที่ไวต่ออากาศร้อน หรือผู้ที่ไม่คุ้นชินกับสภาพอากาศร้อน ลักษณะอาการคล้ายกับภาวะความเครียดจากความร้อนในข้างต้น บางรายอาจจะมีอาการสูญเสียการทรงตัวด้วย ถ้าหากจำเป็นต้องทำกิจกรรมท่ามกลางอุณหภูมิสูงเป็นประจำ ควรค่อยๆปรับให้ร่างกายชินกับความร้อน ซึ่งอาจลดความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะนี้ได้ ผดร้อน การตากแดดหรือท่ามกลางอากาศร้อนนานๆ อาจทำให้เหงื่อออกเยอะ คราบเหงื่อไคลอาจจะไปอุดตันรูขุมขนจนเกิดผดร้อนขึ้น ตามผิวหนังจะพบตุ่มแดงขนาดเล็ก มีอาการคันและระคายเคือง ส่วนมากมักจะพบตามคอ รักแร้ หน้าอก หลังและขาหนีบหากเกาหรือปล่อยทิ้งไว้ผิวหนังอาจติดเชื้อ อย่างไรก็ตามผดร้อนเป็นอาการที่ไม่ร้ายแรง และอาจหายได้เองเมื่อร่างกายเย็นลง อาบน้ำหรือเปลี่ยนเสื้อผ้า บวมแดดเป็นอาการบวมที่เกิดขึ้นจากการสะสมของเหลวในร่างกายเมื่อสัมผัสกับอากาศร้อน เนื่องจากความร้อนส่งผลทำให้ไตหลั่งฮอร์โมนที่มีผลต่อการดูดเกลือแร่โซเดียมกลับเข้าสู่หลอดเลือด โดยอาจพบอาการบวมตามมือ น่อง ขา และข้อเท้า แต่อาการบวมแดดอาจดีขึ้นเมื่อร่างกายปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศได้ หรือเมื่ออุณหภูมิร่างกายกลับเข้าสู่ระดับปกติ ตะคริวแดดเกิดจากภาวะไม่สมดุลของเกลือแร่ในร่างกายที่มีสาเหตุจากการสูญเสียเกลือแร่ปริมาณมากผ่านการขับเหงื่อและทำให้กล้ามเนื้อเป็นตะคริวมักจะพบบริเวณหน้าท้องแขนขาและอาจพบร่วมกันกับอาการกระหายน้ำถือเป็นไฮเปอร์เทอร์เมียในระดับปานกลางและอาจจะเป็นสัญญาณก่อนเข้าสู่ภาวะที่รุนแรงมากขึ้น ในเบื้องต้นภาวะและอาการจากความร้อนเหล่านี้อาจบรรเทาได้ด้วยการหยุดทำกิจกรรมหลบเข้าที่ร่มและเย็นมีอากาศถ่ายเทสะดวกดื่มน้ำเพื่อลดอุณหภูมิร่างกายดื่มเครื่องดื่มหรือรับประทานอาหารที่มีเกลือแร่อย่างเครื่องดื่มเกลือแร่นมน้ำมะพร้าวน้ำแตงโมน้ำผลไม้ขนมและของว่างเพื่อชดเชยเกลือแร่ของเหลวและพลังงานที่เสียไป ไฮเปอร์เทอร์เมียในระดับรุนแรงภาวะตัวร้อนเกินในขั้นนี้อาจพบอาการหรือภาวะในขั้นก่อนๆร่วมด้วยโดยไฮเปอร์เทอร์เมียระดับรุนแรงอาจแบ่งออกได้เป็นสามระดับดังนี้ค่ะ หนึ่ง ภาวะเป็นลมจากความร้อนเกิดจากระดับความดันโลหิตลดลงกว่าปกติส่งผลทำให้เลือดไหลเวียนไปยังสมองน้อยลงทำให้เกิดอาการเวียนหัวมึนงงหน้ามืดเป็นลมหากผู้ป่วยเป็นลมอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุตามมาได้ดังนั้นถ้าหากยืนอยู่กับที่นานๆท่ามกลางอากาศร้อนหรือลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วจนเกิดอาการหน้ามืดควรค่อยๆนั่งลงอย่างช้าๆแล้วย้ายไปพักในที่ร่มและเย็นดื่มน้ำหรือเครื่องดื่มเกลือแร่ สอง โรคเพลียแดดอาจทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงและนำไปสู่โรคลมแดดได้ซึ่งอุณหภูมิร่างกายในระยะนี้จะสูงมากกว่าปกติแต่ไม่เกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสผู้ที่มีอาการเพลียแดดอาจมีอาการปวดหัวขาดน้ำสูญเสียการทรงตัวอ่อนแรงเมื่อยล้าเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนวิตกกังวลสับสนเหงื่อออกมากตัวเย็นปัสสาวะลดลงและชีพจรเต้นเร็ว เมื่อเกิดไฮเปอร์เทอร์เมียในขั้นนี้ควรจะหยุดกิจกรรมทุกอย่างทันทีแล้วไปนั่งพักในที่ร่มและเย็นปลดเสื้อผ้าหรือเครื่องนุ่งห่มออกเพื่อช่วยระบายความร้อนอย่างหมวกถุงเท้าและรองเท้าจิบน้ำเย็นเรื่อยๆใช้ผ้าชุบน้ำเย็นประคบตามร่างกายเพื่อลดอุณหภูมิร่างกายให้ได้มากที่สุดหากอาการไม่ดีขึ้นหรือรุนแรงกว่าเดิมควรนำส่งห้องฉุกเฉินหรือโทรศัพท์เรียกรถพยาบาลทันทีเพื่อป้องกันโรคลมแดด สาม โรคลมแดด โรคลมแดดจัดเป็นระยะที่รุนแรงที่สุดของไฮเปอร์เทอร์เมียเนื่องจากอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายถึงชีวิตในขั้นนี้อุณหภูมิร่างกายจะสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสและร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนได้เองซึ่งส่งผลทำให้เกิดความผิดปกติอย่างรุนแรงเช่นสับสนพูดไม่ชัดเพ้อเห็นภาพหลอนหายใจถี่ไม่มีเหงื่อออกตามผิวหนังผิวหนังร้อนและแดงชักและหมดสติหากไม่ได้รับการรักษาหรือปฐมพยาบาลอย่างทันท่วงทีอาจทำให้เสียชีวิตได้ หากพบผู้ที่มีอาการของโรคลมแดด ควรโทรศัพท์เรียกรถพยาบาล หรือนำตัวส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด ระหว่างนั้นก็ควรจะย้ายผู้ป่วยไปไว้ในที่ร่มและเย็น อย่างในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศ พัดลม หรือพื้นที่ที่อากาศถ่ายเท ถอดเสื้อผ้าของผู้ป่วยออก จากนั้นควรจะลดอุณหภูมิร่างกายผู้ป่วยให้ได้มากและเร็วที่สุด ซึ่งการศึกษาชิ้นหนึ่งแนะนำ สาม วิธีในการลดอุณหภูมิร่างกายเมื่อเกิดโรคลมแดด โดยเรียงตามประสิทธิภาพในการลดอุณหภูมิจากมากไปหาน้อยดังนี้ แช่ตัวผู้ป่วยลงในน้ำเย็น หรือถังน้ำที่ใส่น้ำแข็ง เปิดพัดลมเป่าไปยังตัวของผู้ป่วย และใช้ขวดสเปรย์บรรจุน้ำเย็นฉีดตามร่างกาย หรือใช้ฟองน้ำชุบน้ำซับตามตัวผู้ป่วย ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือผ้าห่อน้ำแข็งประคบตามร่างกาย โดยเน้นบริเวณศีรษะ คอ รักแร้ และขาหนีบเพื่อลดอุณหภูมิร่างกาย ทั้งนี้ขั้นตอนการปฐมพยาบาล โรคลมแดดเป็นขั้นตอนที่สำคัญ และควรทำทันทีที่พบอาการเพื่อลดอัตราการเสียชีวิต วิธีลดความเสี่ยงจากไฮเปอร์เทอร์เมีย เนื่องจากประเทศไทยก็มีสภาพอากาศที่ร้อนชื้น และภาวะตัวร้อนเกินอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาได้หลายระดับ จึงควรศึกษาและเรียนรู้ถึงวิธีลดความเสี่ยงของภาวะไฮเปอร์เทอร์เมีย เช่น หลีกเลี่ยงการอยู่ท่ามกลางอากาศร้อนจัด หรือพื้นที่กลางแจ้งเป็นเวลานาน หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเวลากลางวัน หรือช่วงที่มีแดดจัดโดยไม่จำเป็น อย่างการออกกำลังกาย การเล่นกีฬา หรือการทำสวน หากจำเป็นต้องทำ ก็ควรต้องจำกัดความเข้มข้นของกิจกรรมที่ทำ และนั่งพักในที่ร่มเป็นระยะ จิบน้ำตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในพื้นที่ที่อากาศร้อน หรือต้องทำกิจกรรมกลางแจ้ง ควรจะพกขวดน้ำ หมวก แว่นกันแดด และร่มติดตัวไว้เสมอ ถ้าหากทราบว่าตนเองไวต่อความร้อนและแสงแดด ก็อาจต้องพกอุปกรณ์อื่นๆด้วย เช่น พัดลมพกพา และสเปรย์สำหรับลดอุณหภูมิร่างกาย สวมเสื้อผ้าสีอ่อนที่เบาสบาย ระบายอากาศได้ดี ไม่รัดแน่นจนเกินไป งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และคาเฟอีนเมื่อต้องทำกิจกรรมกลางแจ้ง นอกจากนี้ถ้าหากทราบว่าตนเองหรือคนในครอบครัวอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ควรต้องหลีกเลี่ยงอากาศร้อนให้ได้มากที่สุด หากพบอาการผิดปกติเมื่อสัมผัสกับความร้อน ควรต้องหลบเข้าที่ร่ม ดื่มน้ำและนั่งพักเพื่อป้องกันอุณหภูมิร่างกายสูงเกิน สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือจำเป็นต้องสัมผัสกับความร้อนเป็นประจำ และกังวลเกี่ยวกับไฮเปอร์เทอร์เมีย ควรขอคำแนะนำจากแพทย์เพิ่มเติมสุดท้ายนี้ถ้าหากชื่นชอบในการทำกิจกรรมกลางแจ้ง ควรรู้จักขีดจำกัดของร่างกายตนเอง และใช้ความระมัดระวังในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงของปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้น อย่างที่บอกไปแล้วข้างต้นนะคะ ว่ากลุ่มเด็กเป็นกลุ่มที่เสี่ยงจะได้รับผลกระทบจากความร้อน เนื่องจากความไร้เดียงสา เขาอาจจะไม่รู้หรอกค่ะว่าแต่ละสถานการณ์ควรจะแก้ปัญหาอย่างไร การได้วิ่งเล่นอย่างสนุกสนานนอกบ้าน เป็นสิ่งที่เด็กๆหลายคนชื่นชอบ แต่การอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศร้อน และมีแสงแดดจัดเป็นเวลานานก็อาจทำให้เกิดอาการเพลียแดดในเด็กได้ โดยทั่วไปอาการเพลียแดดจะค่อยๆเกิดขึ้น และอาจนำไปยังอาการเจ็บป่วยจากความร้อนอื่นๆ โดยเฉพาะโรคลมแดด ซึ่งเป็นภาวะร้ายแรงที่อาจส่งผลกระทบต่อสมอง และอวัยวะสำคัญอื่นๆ ดังนั้นถ้าหากลูกเกิดอาการเพลียแดด ควรให้ลูกได้รับการรักษาอย่างเร็วที่สุด เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดอาการร้ายแรงที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต เด็กเล็กเป็นกลุ่มที่มีโอกาสเกิดอาการเพลียแดดได้ง่าย เนื่องจากระบบประสาทส่วนกลางที่ทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิในร่างกายยังไม่พัฒนาอย่างเต็มที่ กลไกการปรับตัวต่อความร้อนทำได้ช้า ร่างกายของเด็กเล็กจึงมีประสิทธิภาพในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในร่างกายได้น้อยกว่าเมื่อเทียบกันกับผู้ใหญ่ อาการที่พ่อแม่อาจสังเกตเห็นได้เมื่อลูกมีอาการเพลียแดดได้แก่ ลูกจะกระหายน้ำมากผิดปกติตัวเย็นและมีผิวชื้น หงุดหงิด ร้องไห้งอแง อ่อนเพลีย เวียนศีรษะ หน้ามืด และเป็นลม ปวดศีรษะ เป็นตะคริวที่ท้องและขา คลื่นไส้อาเจียน อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นแต่ไม่เกิน สี่สิบ องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูถึงวิธีการจะรับมืออย่างไร เมื่อลูกของคุณมีอาการเพลียแดดค่ะถ้าเกิดลูกมีอาการเพลียแดด คุณพ่อคุณแม่ต้องรีบดูแลให้อาการดีขึ้น เพื่อป้องกันการเกิดโรคลมแดดที่เป็นอันตรายต่อร่างกายและชีวิตดังนี้ ให้ลูกออกจากบริเวณที่มีอากาศร้อน โดยหาที่หลบแดดหรือที่ร่ม อย่างใต้ร่มไม้หรือใต้อาคารที่มีหลังคา และมีอากาศถ่ายเท ถ้าเกิดเป็นไปได้ควรให้ลูกอยู่ในห้องที่เปิดพัดลม หรือเครื่องปรับอากาศให้ลูกนอนหงาย โดยยกเท้าทั้งสองข้างให้สูงกว่าระดับหัวใจ เพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น และคลายเสื้อผ้าออก ถ้าเกิดลูกยังรู้สึกตัวอยู่ ก็ให้พ่นละอองน้ำ และใช้พัดลม หรือพัด เป่า พัด รวมถึงอาจใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตัวให้ลูก ถ้าเกิดเป็นเด็กเล็ก ควรให้จิบน้ำเย็น หรือป้อนนมให้บ่อยกว่าปกติ เพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำจากอากาศร้อน ส่วนเด็กที่มีอายุ หก เดือนขึ้นไป อาจให้จิบน้ำเปล่า หรือดื่มผงเกลือแร่ โดยให้จิบทีละน้อยแต่บ่อยครั้ง ควรต้องปรึกษาแพทย์ถึงปริมาณที่เหมาะสมตามอายุ และน้ำหนักตัวของลูกด้วย ถ้าเกิดลูกอาเจียน ก็ควรต้องจับลูกให้นอนตะแคง ให้ศีรษะต่ำลงเพื่อป้องกันการสำลัก วิธีป้องกันอาการเพลียแดดในเด็ก พ่อแม่สามารถป้องกันไม่ให้ลูกเกิดอาการเพลียแดดได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเที่ยงและบ่ายที่มีอุณหภูมิสูง และมีแดดจัด โดยให้ลูกอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก และมีอุณหภูมิเย็นสบาย วิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ นอกจากนี้ควรต้องเปิดพัดลมและหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทสะดวก หรือเปิดเครื่องปรับอากาศในวันที่มีอากาศร้อน หากที่บ้านไม่มีเครื่องปรับอากาศ อาจพาลูกไปอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศเย็น อย่างห้างสรรพสินค้าเพื่อคลายความร้อนในตอนกลางวัน ให้ลูกสวมเสื้อผ้าที่มีสีอ่อน เนื้อผ้าเบาสบาย ไม่รัดแน่น หรือแนบลำตัวจนเกินไป เพื่อช่วยทำให้ร่างกายระบายความร้อนได้ดี รวมทั้งพ่อแม่ควรเตรียมหมวกและแว่นตากันแดดให้ลูก เพื่อป้องกันอันตรายจากรังสี ยู วี ค่ะ ถ้าเกิดลูกอายุมากกว่า หก เดือน ควรทาครีมกันแดดก่อนออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งประมาณ สามสิบ นาที โดยเลือกครีมกันแดดที่สามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้อย่างครอบคลุม มีค่า เอส พี เอฟ สิบห้า ขึ้นไป และทาซ้ำทุก สอง ชั่วโมง ในระหว่างการทำกิจกรรมกลางแจ้ง ควรให้ลูกเข้ามาหลบในที่ร่มบ่อยๆ เพื่อพักเหนื่อยและจิบน้ำทดแทนเหงื่อที่เสียไป โดยสอนให้ลูกจิบน้ำบ่อยๆ ถึงแม้จะยังไม่รู้สึกกระหายน้ำทั้งก่อน ระหว่าง และหลังทำกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่ปล่อยให้ลูกอยู่ในรถตามลำพัง โดยเฉพาะรถที่จอดไว้กลางแดด เนื่องจากอุณหภูมิในรถจะเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้เวลาจะผ่านไปไม่กี่นาที สอนให้ลูกสังเกตอาการของตัวเอง ถ้าหากรู้สึกไม่สบายตัว กระหายน้ำ เวียนศีรษะ ให้รีบเข้าที่ร่มและบอกพ่อแม่ทันที อาการเพลียแดดในเด็กสามารถป้องกันได้ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศร้อน ดื่มน้ำให้เพียงพอ และกำหนดเวลาพักระหว่างทำกิจกรรมกลางแจ้ง หากทารกหรือเด็กเล็กมีอาการเพลียแดด ควรพาไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายอีกครั้ง หลังจากอาการดีขึ้นแล้วถ้าหากพบว่าอาการของลูกยังไม่ดีขึ้น แม้จะใช้วิธีดูแลในเบื้องต้นแล้ว หรือลูกมีอาการผิดปกติอื่นที่เป็นสัญญาณของโรคลมแดด เช่นมีไข้สูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส หายใจหอบถี่ หัวใจเต้นเร็ว คลื่นไส้ อาเจียน หรือมีอาการของภาวะขาดน้ำอย่างรุนแรง ควรจะพาลูกไปพบแพทย์ทันที ไม่เฉพาะเด็กที่ต้องดูแลในช่วงหน้าร้อนอุณหภูมิสูง ผู้สูงอายุก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องดูแลให้ดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอ ป้องกันภาวะขาดน้ำค่ะ นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยข้อมูลมานะคะ ว่าภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุมักพบได้ง่าย เนื่องจากมวลกล้ามเนื้อที่ลดลง ทำให้น้ำในร่างกายผู้สูงอายุลดลงไปด้วย การตอบสนองต่อความกระหายน้ำก็ลดลง ทำให้ไม่รู้สึกอยากดื่มน้ำ ร่างกายจึงไม่ได้น้ำชดเชย ประกอบกับความเสื่อมของร่างกาย เช่น กลั้นปัสสาวะไม่ได้ หกล้มง่าย ข้อเข่าเสื่อม ซึมเศร้า สมองเสื่อม ทำให้ไม่อยากดื่มน้ำ นอกจากนี้ผู้สูงอายุก็ยังพบปัญหาโรคเรื้อรัง อาทิเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง ซึ่งต้องได้รับยาขับปัสสาวะ ทำให้น้ำในร่างกายน้อยลง รวมทั้งปัญหาสายตาทำให้มองเห็นไม่ชัดเจน จึงเป็นอุปสรรคต่อการจัดหาน้ำดื่ม และที่สำคัญคือผู้สูงอายุที่มีอาการมือสั่น หยิบจับ หรือกำไม่ได้ ทำให้ไม่สามารถดื่มน้ำได้ด้วยตนเอง เป็นผลทำให้ได้รับน้ำไม่เพียงพอ ส่งผลเสียหรืออันตรายต่อสุขภาพ อาจนำมาสู่ภาวะขาดน้ำได้ โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนที่อุณหภูมิสูงขึ้น จนบางครั้งใกล้เคียง หรือมากกว่าอุณหภูมิในร่างกาย ทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำเป็นอย่างมาก ผู้ดูแลจึงควรจัดหาน้ำสะอาดไว้ให้ดื่มอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องรอกระหายน้ำ หรือจนปัสสาวะเป็นสีเหลืองเข้ม ควรจัดหาแก้วที่มีหูจับเพื่อสะดวกในการใช้ หรือให้ดูจากหลอด โดยวางแก้วน้ำไว้บนโต๊ะข้างเตียง ไม่ควรจะให้ผู้สูงอายุดื่มชา กาแฟ แอลกอฮอล์ และเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลสูง เพราะจะทำให้ร่างกายขาดน้ำ ทางนี้ควรให้ผู้สูงอายุอยู่ในบ้านพัก อาคาร หรือสถานที่ที่มีเครื่องปรับอากาศหรือพัดลม โดยเปิดให้ห่างจากตัว อย่าหันพัดลมเป่าเข้าตัวโดยตรง ให้เปิดพัดลมแบบส่าย เปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศที่ร้อน หากอากาศร้อนจัด ควรหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้าน แต่ถ้าหากจำเป็น ควรสวมหมวก เสื้อแขนยาวที่มีสีอ่อน กางเกงขายาว หลวม มีน้ำหนักเบา ระบายความร้อนได้ดี กางร่มเพื่อป้องกันแสงแดด และพกน้ำดื่มติดตัวตลอดเวลา ที่สำคัญผู้ดูแลควรสังเกตอาการผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับความร้อน หากพบอาการเช่นตะคริว ผดผื่น คลื่นไส้ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย ให้รีบพาไปพบแพทย์ค่ะ